โอ้มาแล้วครับบัดนี้ คั่วแมงตำป่นได้บัด จุดเตาแก๊สก่อน โอ้โห ทำไมแรงจัง อืม นี่แมง แม่เป้งนะแม่เป้ง สดแช่เย็นไว้มันแข็งโป๊กแล้วครับนี่ ใส่เกลือไปนำนะคั่วบัดนี้ คั่วแม่เป้งตำป่นนะครับเนี่ย โอ้อยู่ในช่องฟรีซ ก่อนแข็งเลย เบิ่งนะครับ นี่คือแม่เป้งนะครับแม่เป้งแม่เป้งนะ อ่านางพญา นางพญา อ่า มด แม่เป้ง มีสีเขียว สีส้มนะครับสองสี ผู้ใดบ่เคยเห็นกระเบิ่งเด้อ แม่เป้งนะครับ คั่วแม่เป้งตำป่น แซ่บแห้งนะเอ้ยแข็งแข็งเสยอยู่ ก้อนแข็งเลย ละลายง่ายบ่ แข็งฮะ อืมเนาะให้น้ำแข็งละลายออก อืม พวกที่ละลายแล้ว สีเขียวก็มีสีส้มก็มีเนาะ แม่เป้งแม่เป้ง ใส่น้ำน้ำ น้อยหนึ่ง นะครับถ้าบ่ใส่เดี๋ยวมันสิไหม้ แห้งเร็วแห้งเลย ทีนี้น้ำแข็งมันก็มีเป็นก้อนอยู่ อืมเริ่มละลายแล้ว อือหือแข็งแห้ง แช่ช่องฟรีซนะแข็งครับ แม่เป้งคั่วแม่เป้งตำป่น อืมกลิ่นหอมแห้ง เริ่มหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ละลายยากครับ แข็งอยู่ <coughs> มีกดมดครับมีกดมด กลิ่นเปรี้ยวออกมาแล้วอืม มันแข็งเสยอยู่ อืม อืม คั่วไปคั่วไปครับ อืม อ้าวเริ่มหอมแล้วนะครับเริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้วครับ หอมแล้ว ที่เป็นก้อนเมื่อกี้ละลายแล้วเด้อนี่เหลืออยู่น้อยนึง อ่า ใกล้แล้วครับใกล้หอมแล้วจะได้ตำแล้วนะครับนี่ อือหือ หอมแห้งหอมแห้งหอมจะแสบครับ นะครับ อือหือหอมเมื่อกี้ครับ
พริกต้องเป็นสีแดงนะคะ
โอ้ แต่พอดีมีพริกเอาพริกเอาพริกเขียวมาใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับอืม
ค่ะ
อ่าครับนี่ เริ่มได้ที่แล้วโอ้อันนี้ก็ยัง ยังเป็นก้อนอยู่เลยยังไม่ อ่าโอเคนะครับเริ่มหอมแล้ว หอมแล้วนะครับนี่อืม ไม่ต้องคั่วให้แห้งนะครับอืม แห้งเกินไปเดี๋ยวมันจะเวลาเคี้ยวแล้วติดเข้าเหงือก อืม อืมโอ้อันนี้ยังแข็งอยู่เลยครับ อ๋อ อืม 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 อืมโอเคครับ สุกแล้วจะสุกแล้ว อืม คั่วไม่ให้แห้งนะครับ อ่าอย่าแห้งมากให้ชุ่มๆนะครับ มันจะได้อร่อยถ้าแห้งเกินไปตำแล้วมันจะ อ่าไม่ดีนะครับ เสร็จแล้วครับคั่วเสร็จแล้วนี่โอ้ยหอมจังวะ อ่านะครับ เอาแบบไม่ไม่แห้งนะครับอืม อยากให้ได้กลิ่นนะหอม หอมแห้งหอมแห้ง สุดยอดเลยความหอมครับ ตำเสร็จแล้วครับพริกตำเสร็จแล้วต่อไปจะตำ แมนครับ ต่อไปจะตำ คือตัวนี้
เอาเลย
ใส่เลยนะครับอ๋อ
เอาใส่เลยค่ะ
อืม อืมแม่เป้งครับแม่เป้ง อืมโอเคครับ แม่ครัวจะตำแล้วทีนี้ครับ โอ้สุดยอด
ยายยายหยังผิดแล้วเสียก่อนยายหยังฮะ แม่ ที่เสียล่าสุดนี่ไหมป้าหยัง
โอ้ที่แกะมาใส่นะครับโอ้โหสุดยอดเลย
อลังการงานสร้างมากเลย
อืมเห็นไหม ปลาทูห้าเข่งนะครับนี่ ห้าเข่งนะ
กิน กินเหมือนหมู่บ้าน
เออโอ้หลายหนึ่ง ตามแล้วครับตามแล้วครับสุดยอดมากครับโอ้แม่ครัว สุดยอดครับโอ้ต้องแยกพริกออกแล้วครับแยกไม่ได้ครับเผ็ดมากอืม
<laughs>
ใกล้เสร็จแล้วนะครับใกล้เสร็จแล้ว ตำไม่ให้แหลกนะครับปลาทูถ้าแหลกแล้วมันจิบ่แซ่บอืม ตำเพราะสำนึง
แล้วไม่สวยงาม
อืม แหลกมากเดี๋ยวจะ กลายเป็นป่นละเอียด
<laughs>
อ่าเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบอืมต่อไปเพิ่มพริกเข้าไปเมื่อกี้แยกนะครับเพราะว่า เราต้องตำให้แม่เป้งละเอียดก่อน อืมเอานะพริก โอ้ยสุดยอดแห้ง อืมอ๋อ อืม เริ่มเข้ากันแล้วเริ่มเข้ากันแล้ว แสบบ่แสบอยู่กับอันนี้นะครับนี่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 กำลังใส่อยู่ผงนัวอูมามิ
นะ
อูมามิ แสบเลย ต่อไปก็ใส่
น้ำปลา
น้ำปลาปรุงรส ต่อไปก็ ปลาแดกนะครับ ปลาแดกขวดนะครับผู้ใดที่มักนะ
ที่ว่าเอา
ใส่มะนาวหน่อยนะครับ
มะนาว
ได้ความหอมของมะนาว
ปกตินี่แม่เป้งก็จะ ก็จะเปรี้ยวอยู่แต่ว่าถ้าเรา เราใส่มะนาวลงไปมันก็จะ เพิ่มรสชาติ
หยิบเลยนะครับ
ให้ ค่ะบีบเลย
อืมหอม มะนาวแป้นนะแป้นพิจิตร หอม
ถ้าเราใส่พริกสีแดงเนี่ยมันก็ดูดี
อืมโอเคโอ้
สีสวย
ตาแสบแห้งครับตาแสบแห้ง ชิมแล้วนะครับ คำหน่อยแต่
พี่แดง ขาดอะไร
จับครับ
แซ่บหรือเปล่า
ครับ
มะนาวอีกไหมพอแล้ว
มะนาวอีกหน่อยครับบ่เปรี้ยว
อ่า อืม
ใส่มะนาวแล้วครับอร่อยมากตอนนี้ชิมแล้วผ่านนะครับผ่าน เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะตักใส่จานนะครับอืม อืม โอ้โห น่ากินมากครับน่ากินมาก แต่แซ่บแต่แซ่บเลยครับพี่น้องเอ้ย แซ่บยังครับเด้อมึงครับนี่ อือต้นตำรับป้าอ้อยสุดยอด ใส่แบบพูนๆหมดเลยนะครับอือ สุดยอดครับเบิ่งสีสันแห่งความ
ฮัลโหลพ่อ ยายหน่อยบ่อยู่บ่
ผู้ใดอยากลองก็ลองมึงนะครับเด้ออืม ตำแม่เป้งครับป่นแม่เป้งใส่
ผัวเพิ่นมาบ่
ใส่ปลาทูแซ่บแห้งลองเบิ่งนะครับ
กินข้าวแล้วบ่